สวัสดีครับ ผมก็มารับคำท้าจาก จาก จากใครวะ ก้องครับ ก้องเกมเมอร์ เออมาครับ มารับคำท้าจากน้องก้องนะครับ ให้เปิดหน้า กูเปิดมาเกือบจะทุกคลิปครับ มาท้าอะไรกูครับ คลิปวันเด็กก็ยังเปิดไปครับ เปิดไปทุกคลิปครับที่ นอกนอกสถานที่ในเกมครับ ท้าทำไม ท้ากลับเดี๋ยวท้า ท้าใครดีวะ อ่าครับเดี๋ยวคอยดูครับ ท้อคุณ จุดจุดจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะนี่ไว้นะครับ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ครับท้าใคร คนสองคนครับเดี๋ยวมามันท้ามาสิบ สิบ สิบ สิบสี่ครับ ผมเพิ่งเห็นครับเมื่อกี้เห็นคลิปมานะครับ อ่า ถ้า ถ้าน้องก้องเห็นคลิปนี้นะครับอ่ากูรับคำท้าแล้วครับ กูรับคำท้าแล้วครับไปเที่ยวมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวคุณรอดูคลิปได้เลยครับผม คลิป มาครับ พี อี อี พี สองนะครับเอาตัวรอด แขกรับเชิญของเราได้นั่งอยู่นะครับ นี่ครับแขกรับเชิญ แขกรับเชิญเรานะครับ นี่ นอนหัวทิ่มอยู่ ใครที่มีเฟซผมคุณจะเห็นรูปที่ผมลงนะครับ ไปนู้นมาครับหินพัดครับเออไม่ใช่เรื่องของ อ่ะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พูดตามผมนะครับพูดตามชอบกดไลค์
ชอบกดไลค์
กด subscribe
กด subscribe
กดแชร์
กดแชร์
กันด้วยนะครับ
กันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อีอีบายบายครับ